ย้อนเวลากลับไปในอดีต มีอุปราชมณฑลหนึ่งนามว่า ฉีกุง ชื่อเสียงของเขาเลื่องลือและเป็นที่หวาดกลัวแก่โจรขโมย แต่เป็นที่รักและเคารพอย่างสุดซึ้งแก่ประชาชนทั่วไป เขามีปณิธานที่สูงส่ง คุณธรรมและความเที่ยงธรรมของเขา ล้วนปฏิบัติต่อผู้คนโดยไม่แบ่งแยกชนชั้น เช้าวันหนึ่ง ฉีกุงได้ออกมาจากวิหารของเทพเจ้าประจำเมือง หลังจากที่เขาได้ถวายเครื่องหอมบูชาเสร็จแล้ว เขาได้เดินทางกลับที่ว่าการด้วยรถม้าและขบวนผู้ติดตาม เขาบังเอิญพบกับหญิงสาวนางหนึ่งบนท้องถนนซึ่งกำลังสวนทางกับเขา นางสวมชุดไว้ทุกข์ ท่าทางกำลังเร่งรีบ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้นางออกมาในเวลาเช่นนี้หนอ ฉีกุงขบคิดสักพักก็พอจะสรุปได้ว่า นางน่าจะเป็นหญิงม่ายที่สูญเสียสามี และน่าจะกำลังเดินทางไปที่หลุมฝังศพเพื่อถวายของเซ่นไหว้ตามปกติแก่วิญญาณของเขา ทันใดนั้นเองก็มีพายุหมุนเกิดขึ้น แต่ทว่าทั่วบริเวณนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวเพราะถูกลมพัดเลย มันถาโถมพัดเฉพาะบริเวณที่หญิงสาวอยู่เท่านั้น ราวกับว่ากำลังโกรธ กระโปรงของหญิงนางนั้นก็ถูกพัดขึ้น เผยให้เห็นกระโปรงสีแดงอีกชุดหนึ่งที่อยู่ด้านใน ด้วยประสบการณ์ฉีกุงก็รู้ได้ในทันทีว่าต้องมีสิ่งผิดปกติที่ร้ายแรงมากๆเป็นแน่ เพราะไม่มีหญิงมีคุณธรรมคนใดที่จะใส่สีเจิดจ้าในชุดที่กำลังไว้ทุกข์เช่นนี้ เป็นการลบหลู่และไม่ให้เกียรติคนตายเป็นอย่างมาก และการที่เกิดพายุพัดเฉพาะรอบตัวของหญิงผู้นี้ก็ผิดปกติเอามากๆ และเหนือไปกว่าการกระทำโดยธรรมชาติ ชีกุงได้สั่งให้นักสืบสองนายติดตามหญิงสาวนางนั้นไปทันที คอยสังเกตดูพฤติกรรมของนางและรายงานให้เขาทราบ นักสืบทั้งสองปฏิบัติตามคำแนะนำของเขา และพบว่านางไปที่สุสานที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาชานเมือง นางได้นำกระดาษเงินและทอง และเงินที่เป็นกงเต็กมาเป็นจำนวนมาก และกำลังจะจุดไฟเผา แต่ทว่าก่อนที่นางจะได้ทำเช่นนั้น ก็เกิดพายุพัดเอากระดาษเหล่านั้นไปหมดเลย ไม่ได้เผาแม้แต่ใบเดียว นักสืบทั้งสองก็รีบรายงานเรื่องนี้ต่อฉีกุงทันที ฉีกุงสั่งตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน และให้รายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดา ซึ่งเขาเคยพบเห็นมา แต่สืบไปสืบมาก็ต้องถึงทางตัน เพราะไม่มีการร้องเรียนใดๆเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เลย และเขาก็ไม่มีหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับนาง ในสถานการณ์เช่นนี้ เขาจึงได้ไปยังที่ประดิษฐานแห่งเทพประจำเมืองเพื่ออธิษฐานขอความช่วยเหลือ เพื่อช่วยคืนความยุติธรรมให้แก่คนตาย คืนนั้นเขาตัดสินใจที่จะนอนที่วัดเพื่ออยู่ใกล้ๆรูปเคารพแห่งเทพนั้น คืนนั้นเองเขาก็ได้ฝันเห็นเทพเจ้า ซึ่งก้าวออกมาจากศาล ปรากฏกายอยู่เหนือม่านสีเหลือง เขาชี้ไปทางคนกลุ่มหนึ่งซึ่งล้อมโลงศพไว้ ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งปรากฏกายขึ้นอยู่เหนือโลงศพนั้น ฉีกุงรู้สึกคุ้นหน้าเป็นยิ่งนัก เมื่อเขาพิจารณาดีๆก็จำได้ว่า ชายผู้นี้แซ่โฮ เป็นเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพในเขตการปกครองของเขา ซึ่งเขาเองก็เคยร่วมงานด้วยหลายครั้ง ในกรณีที่คิดว่าการตายนั้นเป็นการฆาตกรรม เขารู้สึกตัวตื่นขึ้น และฉากทั้งหมดนั้นก็หายไปจากสายตาของเขาทันที เขาลืมตามองดูก็พบเห็นแต่เครื่องใช้ต่างๆของวัด และรูปเคารพของเทพเจ้าประจำเมืองเท่านั้น ขณะนั้นเป็นเวลาเช้าแล้ว ฉีกุงจึงได้กลับไปยังจวนของเขา และออกหมายจับหญิงม่ายทันที ในขณะเดียวกันก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ขุดศพสามีของนางขึ้นมาจากที่ฝัง เมื่อหญิงม่ายปรากฏตัวต่อหน้าผู้พิพากษา นางก็ได้ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็น สามีของนางเมามายกลับบ้านทุกวัน และล้มลงกับพื้นอย่างหมดสติ นางต้องลากเขาไปนอนด้วยความยากลำบากเช่นนั้นทุกครั้ง และนอนข้างๆเขา แต่ทว่าเมื่อนางตื่นขึ้นมาในตอนเช้าก็พบว่าเขาได้ตายไปเสียแล้ว และนั่นก็คือเรื่องทั้งหมด นางกล่าวสรุป และถ้าตอนนี้ท่านสั่งให้ตรวจร่างกาย เพราะสงสัยข้าพเจ้า ซึ่งเป็นเพียงผู้เดียวที่อยู่กับเขาในขณะที่เขาเสียชีวิต ข้าพเจ้าจึงต้องขอคัดค้านและประท้วงการตรวจร่างกายนี้ อย่างไรก็ตามถ้าหากท่านยังยืนยันจะทำเช่นนั้น ข้าพเจ้าต้องขอเตือนว่า หากท่านไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกายใดๆ แสดงว่าท่านยอมรับโทษประหารตามกฎหมายของจีน ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับผิดชอบการกระทำของข้าพเจ้า ผู้พิพากษาตอบ และข้าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพ เปิดโลงศพและตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดแล้ว แต่ทว่า สิ่งนี้ได้กระทำไปแล้ว แต่ไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บ แม้แต่รอยฟกช้ำเพียงเล็กน้อยก็ไม่พบในส่วนใดของร่างกายผู้ตายเลย ผู้พิพากษาของมณฑลรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากกับผลการไต่สวนนี้ และรีบไปพบกับฉีกุง เพื่อขอคำแนะนำจากเขาว่าควรดำเนินการต่อไปอย่างไรดีเพื่อที่จะหนีการลงโทษประหารชีวิต ที่เขาจะได้รับจากการกระทำของเขา อุปราชเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ร้ายแรงที่สุด เขากล่าวว่า ท่านไม่ต้องเป็นกังวลไป ไว้เป็นหน้าที่ของข้าเอง ข้าจะต้องรับผิดชอบที่ทำให้ท่านว่าความในคดีนี้ เขากล่าว ช่วงบ่ายแก่ๆ ฉีกุงก็ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเร่ขายผ้า เขาแบกเศษวัสดุไปหลายชนิด ทำเป็นร่อนเร่ไปเรื่อยๆเพื่อขายผ้า เขาเดินทางไปจนถึงชานเมือง ซึ่งเป็นเวลาช่วงค่ำพอดี บริเวณนั้นบ้านแต่ละหลังล้วนตั้งอยู่โดดเดี่ยว เขาเดินไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากหลังอื่นที่สุด เขาเคาะประตู ไม่นานนักก็มีหญิงชรานางหนึ่งออกมาเปิดประตู แล้วถามเขาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าเขาต้องการอะไร ท่านป้า ข้าเป็นพ่อค้าที่ร่อนเร่ขายของมาเรื่อยๆ มาค่ำเอาตรงนี้พอดี ข้าไม่รู้จักใครในที่นี้ ท่านพอจะเมตตาให้ข้าพักสักคืนได้หรือไม่ แต่ข้าไม่พักเปล่าๆหรอกนะ ข้ายินดีที่จะจ่ายให้ท่านอย่างงามทีเดียว และขอรับรองว่าข้าจะไม่สร้างปัญหาใดๆให้ท่านแม้แต่น้อย พ่อหนุ่ม ข้ายินดีให้เจ้าพักในที่นี้ได้ แต่เจ้าอาจจะต้องทนกับพฤติกรรมแย่ๆของลูกชายของข้าเอาหน่อยนะ เมื่อเขากลับมา นี่ก็ใกล้เวลาที่เขาจะกลับมาแล้วล่ะ หญิงชราพูด ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกท่านป้า ข้าต้องร่อนเร่ค้าขายแบบนี้ เจอคนมาทุกรูปแบบแล้ว ข้ารับมือได้ ด้วยรอยยิ้มที่มีอัธยาศัยดี หญิงชราจึงพาเขาไปที่ห้องเล็กๆ ถัดจากห้องที่เป็นห้องนั่งเล่น ฉีกุงเหนื่อยมาก ดังนั้นเขาจึงล้มตัวลงนอนบนเตียง ขณะที่เขากำลังคิดแผนการไขปริศนาฆาตกรรม สักพักเขาก็ผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว ประมาณเที่ยงคืน เขาตื่นขึ้นมาเพราะเสียงพูดคุยกันในห้องข้างๆ เสียงชายหนุ่มและคนแก่ เขาจึงรู้ว่าลูกชายของบ้านนี้กลับมาแล้ว สักพักก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เข้ามาในห้องที่เขาพักอยู่ เสียงเอ่ยถามว่า ท่านหลับหรือยัง ท่านแม่ของข้าเล่าเรื่องของท่านให้ฟัง และนางว่าท่านยังไม่ได้กินข้าวเย็น ข้าเลยมาชวนท่านไปทานข้าวด้วยกัน ทั้งสองได้ทานอาหารและพูดคุยกันไป จนเริ่มสนิทสนมกัน ฉีกุงได้พูดว่า ข้าอยากจะบอกความลับที่ยิ่งใหญ่ของข้ากับท่าน เมื่อท่านได้เปิดใจกับข้าแล้ว ข้าก็อยากจะทำแบบเดียวกัน คือเปิดใจกับท่านดั่งมิตร ข้าไม่ใช่พ่อค้าเร่ขายผ้า ข้าทำในสิ่งที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ แล้วเขาก็เงียบไปสักพัก เมื่อลูกชายเจ้าของบ้านถามต่อด้วยความสนใจ เขาจึงตอบว่า ข้าเป็นหัวขโมยใจดี ข้ามาสำรวจเพื่อหาคนรวยที่ทุจริต และทำการขโมยของเหล่านั้น นำไปแจกจ่ายแด่คนยากจน ลูกชายเจ้าของบ้านได้ฟังคำโกหกที่เหมือนจะจริงใจนั้น เขาก็วางใจและได้เล่าเรื่องของตนเองบ้าง อันที่จริงแล้วข้าก็เป็น ลูกชายเจ้าของบ้าน หน้าแดงและมึนด้วยฤทธิ์สุรา แล้วเขาจึงเริ่มเปิดปากพูดบ้าง ข้าเป็นหัวขโมยตัวจริง แล้วเขาก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ต่างๆ บางเหตุการณ์ที่เขาว่าน่าสนใจให้ฉีกุงฟัง ฉีกุงแอบซ่อนรอยยิ้มไว้ในสีหน้าที่เห็นว่าชายคนนี้ได้หลงกลเขาแล้ว เขาทนฟังลูกชายเจ้าของบ้านเล่าเรื่องราวต่างๆไปเรื่อยๆ เรื่องราวของท่านเป็นประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ข้านับว่าได้เปิดหูเปิดตาเลยทีเดียววันนี้ ฉีกุงกล่าว ชายผู้นั้นกล่าวต่อว่า ยังไม่หมด มีเหตุการณ์สุดท้ายที่ข้าเพิ่งได้เจอมา ทำให้ข้ารู้สึกว่าข้านี้เป็นโจรกระจอกไปเลยทีเดียว เขาเงียบไปสักพัก ฉีกุงคะยั้นคะยอให้เขาเล่าต่อ เขาจึงเล่าต่อว่า วันนั้นข้าเดินทางไปเรื่อยๆ ข้าพยายามหลบสุนัขจากหลายบ้านไป เพราะไม่อยากปะทะกับมัน จนกระทั่งไปพบบ้านที่อยู่ห่างไกลผู้คนหลังหนึ่ง พบว่าบ้านหลังนี้สว่างไสวและเปิดประตูหลังบ้านไว้ ข้าจึงตัดสินใจจะปล้นบ้านหลังนี้ ในขณะที่ข้าเดินเข้าไปใกล้ๆ ยังไม่ทันจะเข้าประตูไปนั้น ข้าได้เห็นหญิงสาวอายุราวสามสิบเศษๆ นางนั่งอยู่คนเดียวตามลำพัง ข้าเลยไปซ่อนตัวอยู่ริมหน้าต่างเพื่อรอดูสถานการณ์ ไม่นานนักก็มีเสียงประตูดังปัง และมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยสภาพเมามายไม่ได้สติ เขาโวยวายอย่างหนักและล้มตัวลงนอนกับพื้นห้อง และหลับไปในทันที ตัวของเขาเล็กนิดเดียว ภรรยาของเขามองเขาด้วยสายตาชิงชังเหยียดหยาม นางลากเขาขึ้นไปบนเตียง นางนั่งใกล้ๆ จ้องมองสามีด้วยสายตาเกลียดชังอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากนั้นนางก็ไปที่ตู้เสื้อผ้า และข้าก็เห็นว่านางฆาตกรรมสามีของนางด้วยเข็ม ไม่มีร่องรอยบาดแผลแม้แต่น้อย ชายขี้เมากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างมาก ทุรนทุรายอยู่บนเตียงสักพักแล้วก็แน่นิ่งไปไม่ขยับอีกเลย ข้ากลัวมาก เกรงว่าจะต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมนี้ จึงรีบออกจากบ้านนั้นด้วยความรวดเร็วที่สุดในชีวิต ทุกวันนี้ข้ายังหวาดกลัวอยู่เลย เขากล่าวพลางทำท่าทีขนลุก แล้วกล่าวต่อว่าที่น่าขบขันที่สุดก็คือท่าทางที่นางแสดงในวันไต่สวนคดี นางเหมือนเสียใจจริงๆ แต่ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะมัดตัวนางได้ และนางก็คงใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร้ความรับผิด มันเป็นหน้าที่ของท่าน ฉีกุงกล่าวแทรกขึ้น พรุ่งนี้เช้าไปที่จวนของอุปราชของมณฑล และเล่าเรื่องราวของท่านให้เจ้าหน้าที่ฟัง เพื่อไม่ให้คนชั่วนั้นลอยนวล ชายคนนั้นปฏิเสธเพราะเกรงความผิดที่เขาเคยก่อขึ้น ฉีกุงตระหนักได้เป็นอย่างดีถึงความกังวลของเขา แต่หากไม่มีหลักฐานจากชายผู้นี้ แม่ม่ายคงจะลอยนวล และลูกน้องของเขาจะต้องถูกประหารเป็นแน่แท้ ข้อหาปลักปลำผู้บริสุทธิ์ ฉีกุงจึงได้ขอดื่มเหล้าสาบานเป็นพี่น้องกับชายผู้นี้ และสัญญาว่าจะช่วยเหลือกันเมื่อยามเดือดร้อนและคอยปกป้องกัน รวมถึงดูแลหญิงชราใจดีแม่ของชายผู้นี้แทนด้วย ถ้าหากว่าเขาไม่อยู่ เช้าวันต่อมา ฉีกุงได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง และขอให้ชายผู้นี้ไปเป็นพยานที่ศาล แรกๆ ชายผู้นี้ก็ลังเล แต่เมื่อฉีกุงย้ำถึงการเป็นพี่น้องร่วมสาบาน และยังชักนำเขาไปสาบานต่อหน้าเทพธิดาแห่งความเมตตาอีกรอบ และรับรองว่าเขาจะไม่ถูกจับกุมเพราะความผิดครั้งอดีต และยังจะได้เข้าทำงานที่สุจริตที่เขาจะชี้แนะให้ น้องชายร่วมสาบานของฉีกุงก็ยินดีที่จะไปเป็นพยานให้ที่ว่าการศาล ชายหนุ่มปรากฏตัวขึ้นในการไต่สวนครั้งที่สอง และให้การเป็นพยานในความผิดของแม่ม่ายตระกูลโฮ ฉีกุงสั่งให้ลงโทษนาง โดยการกักขังเป็นเวลานานตามสมควรแก่ความผิด ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานพื้นบ้านเรื่องแม่ม่ายโฮ นิทานพื้นบ้านจากประเทศจีน ใครก็หนีแรงกรรมไม่พ้นนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ